นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทายาทลูกคนใดคนหนึ่ง
ท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ก็ฝากปัจจัยร่วมบุญด้วยครับ อ่ามองกล้อง
หนึ่งสองสามขอบพระคุณครับ
อ่า
ครับขอบพระคุณท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมการผู้วงท่านที่สองคุณสุภัทราแป้นเขียวครับเรียนเชิญครับ รับผ้าคนละผืนครับ ด้านหน้านะฮะด้านหน้าแล้วก็เดินตรงไปเลยครับ
เดินตรงนะครับรับผ้าหนึ่งผืนนะครับวางบนพานนะครับ รับผ้าหนึ่งผืนวางพาน เราหนึ่งผืนนะครับ
แล้วมายืนด้านขวามือครับพนมมือไว้ครับ กราบอาราธนาครับพระเสวตธุระธรรมโม พระธนธรกตธรรมโม เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม
วัฏสังขาราอุทาวัฏธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเรียกหรือหยุดยั้งอย่ากังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบความสุขเอ่ย
ครับเรียนเชิญนั่งที่เก้าอี้เหมือนเดิมครับคุณรัติการผู้วงนี้เป็น ทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ยุพินผู้วง
เดินตรงมาเลยครับ
กราบอาราธนา พระครูสมุพงษ์ดนัยสุวโจผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไผ่ล้อม พระบุญช่วยกตะปุญโญ ได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม
นะครับ พนมมือนะครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอย่างสังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพกพาความสุขเอ่ย
ครับขอได้เชิญนั่งที่เก้าอี้ครับ ท่านทั้งหลายได้ทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับเป็นเวลาพอประมาณครับ เชิญครับด้วยความเคารพ ลูกสามคนขอตั้งจิตอธิษฐาน ดวงวิญญาณของคุณแม่จงเสถียร สถิตยังชั้นฟ้าอย่าวนเวียน ลูกจะเพียรสร้างกุศลส่งผลบุญ หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้อีกครั้ง ลูกก็หวังบุญเก่าได้เกื้อหนุน เป็นแม่ลูกผูกพันมั่นการุณ ทดแทนคุณทุกชาติไม่คลาครากราบเรียนเชิญท่านนั่งครับด้วยความเคารพครับผล
เดินตามเส้น
พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดไผ่ล้อม
ตามเส้นอ่า
ได้เมตตาเป็นประธานพิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานประชุมเพลิง
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอยากกังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
อยู่ตรงเส้นแดงแล้ววางบนพานครับอยู่ตรงเส้นแดง
ครับเรียนเชิญ คุณอัครพลอีกครั้งหนึ่งครับวางดอกไม้จันทร์เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
นะโม ตั สสะภะคะวะโต
มารับดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้า
อะระหะโต สัมมา
แล้วก็ตรงไปวางดอกไม้จันทร์นะครับ
สัมพุทธัสสะนะโม
ค่อยๆมาทีละคนนะครับค่อยๆมานะครับเว้นระยะนิดนึง
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
นั่นแหละครับแล้วก็ไปแบบนั้นนะครับ เว้นระยะนิดนึง
ตัสสะภะคะวะโต
แล้วก็เดินไปวางดอกไม้จันทร์อธิษฐาน
อะระหะโต สัมมา
ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ยุพินผู้วงขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า
สัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายาสมิ สมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปปันนังโหติโสมนัสสะสหคตาญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาราปตัสมิงสมัยเยภาโส
คุณพ่อเป็นสามีของคนตายนะครับ
โห ติอวิเกโป
แต่อธิษฐาน
โหติเยวาปนาตัสมิงสมัยเยอัน
ให้ภรรยาขึ้นสวรรค์
โยมลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนครับ มองไปที่โลงศพของคุณแม่ยุพินพึ่งผลนะครับ มองไป แล้วตั้งจิตตั้งใจพนมมือขึ้นส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ยุพินพึ่งผลนะครับ เดี๋ยวอาตมาจะเป็นประธานในการจุดศพของคุณแม่ยุพินพึ่งผลให้แทนพวกโยมนะครับ จุติจุดตังอรหังจุติจุติจุดตังอรหังจุติจุติจุดตังอรหังจุติ คุณแม่ยุพินพึ่งผล ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงพระนิพพานณปัจจโยโหตุ ขอส่งดวงวิญญาณคุณแม่ยุพินพึ่งผล ให้ท่านได้พบดวงแก้วให้ท่านได้แคล้วบ่วงมารให้ท่านจงถึงมรรคนิพพานเบื้องหน้าโน้นเทินขอส่งดวงวิญญาณ นั่งได้ฮะ
มูเรนะเอกมูราเยวาปนะกุศลมูเรนะเอกมูราสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนุ
ครับขอขอเรียนเชิญสี่ท่านได้ไป ถวายจุดปัจจัยไทยธรรมนะครับ รัติการสุภัทรา ณัฐการจิรพรนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ถวาย พานก่อนนะครับพานที่มีดอกไม้ถวายพร้อมๆกันนะฮะ ทีม ตากล้องจะได้ถ่ายรูปไว้อย่างสวยแล้วท่านไปดึงภาพจากเพจของหลวงพ่อคูณได้นะครับหลังจากพิธีนี้เสร็จสิ้นไปสามสิบนาที ภาพทุกภาพตั้งแต่รถเข้ามารวมถึง วิดีโอไปดึงจากเพจหลวงพ่อคูณได้นะครับฟรีครับ แล้วถ้ามานั่งที่เดิมครับมานั่งที่เดิมจะได้กรวดน้ำ กรวดน้ำนี่สำคัญครับที่พระเถระรูปแรกยถาท่านรินน้ำ
ปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
ภะคะวา
สุขี
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ลำบากครั้น สัพเพสัตตา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกช่วงชั้น ทุกผิวพรรณทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดที่เกิดมา จงรักษาตนให้พ้นภัยพา สัตว์รวมโลกโชคชะตาทุกราศี ขอจงมีความสุขสนุกสนาน อานิสงส์จงมีผลดลบันดาล ให้ทุกท่านสุขสวัสดิ์พิพัฒน์เธอ